เวลาไปซื้อของสมัยนี้ไม่ต้องพกเงินเนาะ
ครับ
ใช้วิธีสแกนปุ๊บปุ๊บมันสะดวกแต่ต้องมีสติหน่อยนะ
อา
<laughs> บางทีสแกนตัวเลขอาจจะเกินไปบ้างเพิ่มศูนย์ไปอีกหนึ่งตัวเนี่ยโอนผิดชีวิตเปลี่ยนก็มีนะคะอย่างกรณีนี้เกิดขึ้นที่ชลบุรีค่ะมีลูกค้าเข้าไปกินขนมจีนปรากฏว่าโอนเพิ่มไปศูนย์ตัวหนึ่งจาก140 บาทกลายเป็น 1,400 บาทพอไปทวงคืนแม่ค้าแม่ค้าก็รู้สึกหงุดหงิดบอกว่าถ้าอยากได้คืนไปแจ้งความสิ
อ้าว
ทางผู้เสียหายก็เลยไปจริงๆขึ้นโรงพักเลยค่ะ
ครับ
จากลูกค้ากลายมาเป็นผู้เสียหายแล้วนะคะขึ้นโรงพักที่สภ.หนองปรือจังหวัดชลบุรีเพื่อที่จะให้ดำเนินคดีกับแม่ค้าที่ขายขนมจีนคู่กรณีซึ่งเธอเองเนี่ยขึ้นไปหาตำรวจไปพร้อมกับโชว์แชทข้อความที่ถูกแม่ค้าด่าถึงบุพการีบอกว่าไม่สั่งสอนน่ะประมาณนี้คุณผู้ชมคะ
ครับ
เธอก็เล่าให้ฟังว่าก่อนมาถึงจุดนี้เนี่ยเธอกับน้าสาวไปกินขนมจีนที่ร้านนี้ค่ะก็ค่าใช้จ่ายทั้งหมดประมาณ140 บาทน้าสาวก็ชำระเงินด้วยการสแกนผ่านนะคะแอปพลิเคชันของธนาคารแต่ว่ายอดเงินน่ะมันเพิ่มศูนย์ไปอีกหนึ่งตัวกลายเป็น 1,400 บาทตอนนั้นไม่ทันตรวจสอบถามแม่ค้าด้วยนะว่าเงินเข้าหรือยัง
เออ อา
แม่ค้าว่าเข้าแล้ว
มันก็เด้งตึ้งๆแล้วก็ตอนที่เราเช็คว่าเงินเข้าเราก็ไม่ได้ดูนะว่ามันเลขศูนย์เท่าไหร่ดูสลิปพอดูสลิปปุ๊บอ้าว โอนผิดเพราะว่ามันเกินไปนี่มันเป็น 1,400 บาทก็พยายามติดต่อโทรศัพท์ไปคุยกับแม่ค้า คู่กรณีบอกว่าไม่มีคืน เอาเงินไปใช้แล้วแต่รับปากว่าเดี๋ยวจะคืนให้วันจันทร์ สุดท้ายก็ไม่ได้คืนก็เลยไปหาที่ร้านพอไปหาที่ร้านก็ปิดร้านเงียบหายไปเลยพอโทรไปทวงก็ไม่รับสายพอใช้อีกเบอร์โทรไปก็ถูกท้าทายอ้าวมีปัญหามากให้ไปแจ้งความ ส่งข้อความไปพูดคุยแม่ค้าก็ตอบลักษณะท้าทายบอกว่าปัญหาเยอะใช่ไหมเอาไปแจ้งความไปหาหลักฐานมาด้วยนะว่าโกงเงินเขาว่าแบบนั้นนะฮะโอ้โหผู้เสียหายเขาบอกว่า รับไม่ได้จริงๆนะฮะ
แล้วโทรไปเมื่อกี้พี่สาวโทรไปใช่ไหมใช้เบอร์อื่นโทรทีนี้เขาก็ด่าบอกว่า ไปแจ้งความเลยอะไรเงี้ยรีบเอาตำรวจมาเลย
เหรอ
ขอให้ไม่เจริญอะไรเงี้ยมาทวงเขาอะไรเงี้ยพูดกระหยาบคายๆอ่ะ
ทำไมเขาอยากถึงด่า
แล้วเขาบอกว่า ไม่รู้อ่ะ เขาบอกว่าโทรมาทวงอยู่นั่นอะไรเงี้ยก็รู้สึกแย่อ่ะ
จนแย่เนาะ
ใช่เขาก็น่าจะบอกเพราะว่าเราก็เป็นลูกค้าแล้วเห็นเขาก็ขายมาหลายปีแล้วอ่ะ
ทีนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทางแม่ค้าขายขนมจีนด้วยนะคะเห็นมีข้อมูลบอกว่าเธอเนี่ยจริงๆแล้วป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลไม่สะดวกที่จะแบบว่าพูดคุยแล้วก็ติดต่อเรื่องนี้เดี๋ยวยังไงจะคืนให้แต่ก็ยังไม่รู้ว่าวันไหนนะคะโดยทางตำรวจเองก็พยายามที่จะติดต่อไปยังแม่ค้าคนนี้เหมือนกันตั้งใจที่จะให้ไกล่เกลี่ยกันแต่ว่าถูกปฏิเสธด้วยคำพูดที่ฉุนเฉียวหน่อยนะคะจากนั้นก็วางสายไปซึ่งจะมีการออกหมายเรียกก่อนหากยังไม่มาก็จะมีการออกหมายจับขณะที่ทางผู้เสียหายเองบอกว่าจริงๆแล้วก็ไม่อยากจะดำเนินคดีหรอกค่ะเพราะว่าเป็นลูกค้ากินกันมาตั้งแต่สมัยเด็กๆแต่ว่าหากไม่คืนทั้งหมดเนี่ย
ครับ อืม อืม
ก็ยังอยากให้คืนน่ะทยอยจ่ายได้ไหมผ่อนจ่ายก็ได้ไม่ว่ากันแต่ขอให้คืนค่ะ
เออ
1,400 บาทเนี่ยหักไป 140 เนาะ
เหลือเท่าไหร่ฮะ
เหลือ 1,360
โอ้คิดเลขเก่งมากคุณสจี
ดิฉันโอ้เลขเกรด A ค่ะ
ครับ จริงๆถ้าได้เงินโอนไปผิดจริงๆแม่ค้าก็จ่ายเงินสดคืนมาให้หรือว่าโอนคืนให้มันก็ไม่น่าจะมีปัญหานี่ฮะ
ก็เธอบอกไปแล้วไงบอกว่า
ว่าอะไรอ่ะ
ฮะ
1,260ฮะทีมงานท้วงมาคุณสจีคิดเกินฮะ 1,360
ก็มัน140
ลบ 1,000 1,400 ลบ 140เหลืออะไรฮะทีมงานช่วยคิดหน่อย
อ๋อดิฉันคิด 1,500 ขออภัยดิฉันคิด 1,500 เออใช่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 
นี่แหละ แสดงว่าคุณสจีแสดงว่าไหนบอกเก่งเลขไง
นั่นน่ะสิโอ้เมื่อกี้ใจคิดไป 1,500 อ่ะ
ความลับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ